สวัสดีครับ มาพบกับช่อง แนวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาไปเที่ยวในอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ที่เขื่อนที่บ้านเจะเกนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือแดดแรงมากนะครับตะกี้ก็คือแบบ แดดไม่ค่อยมีนะครับ นี่ก็คือแรงมาก เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือให้เพื่อนๆชมวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหามุมที่ดีก่อน ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขานะครับ ตรงนี้ก็คือแบบโอ้โหเสียงดังมาก เสียงน้ำแล้วก็จะมีที่ปลูกผัก ปลูกพืชอะไรนะครับ ตรงนั้น เพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็คือน่ากลัวมาก เสียงคือแบบ แรงเหมือนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูน้ำนะครับ มันจะเสียวนิดนึง น่ากลัวเลยน้ำก็คือแบบน่ากลัวเลยเสียงดังมาก เดี๋ยวเรามาดูทางนู้นต่อ อันนี้ก็คือมาดูก่อน เดี๋ยวจะสรุปวิวนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือผมจะพาไป ดูรอบๆนะครับ ตอนเย็นนะครับมีคนบางทีคนที่เลี้ยงนกแก้วนะครับเขาก็จะมาปล่อยให้นกแก้วบินเล่นตรงนี้นะครับ ตอนเย็นก็คือมีคนเยอะมากโดยเฉพาะวัยรุ่นและก็ผู้ใหญ่ก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงปลูกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะ นั่น แปลงปลูกนะครับนั่นก็คือที่ระบายน้ำในนี้ออก ก็คือเขาจะเอาจากที่ คลองผมไม่รู้นะครับว่าคลองมาจากที่ไหนนะครับ มันจะเป็นคลองยาวเลยนะครับ ตรงนู้น ก็มันก็จะไหลมาตรงนี้ก็คือเป็น อาคารบังคับน้ำก็คือเขื่อนนะครับก็เป็นเขื่อนนะครับ ลึกมากดู โอ้โหคือแบบลึกเวอร์เดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูแบบ360 องศานะครับ ตอนนี้ก็คือแบบตื่นเต้น ลึกลักนิด นึง แรกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็บางทีก็แอบจะมีทองแดงเพราะว่าพูดภาษามลายูตลอดนะครับ ลิ้นมันก็เลยแบบพันแบบลิ้นมันแบบไม่ชินนะครับ ก็เลยแบบจะมีทองแดงนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ปกตินะครับ คนสามจังหวัดนะครับ ที่พูดมาลายูตลอดเดี๋ยวเพื่อนๆชม 360 องศาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือทางเข้านะครับ แต่ไม่กล้าไปเพราะว่าแบบรู้สึกว่า <laughs> เหมือนไปแบบเป็นที่ของเขานะครับ ก็คือที่ของคนชาวเกษตรนะครับ นั่นนะครับ พักอยู่ใช่ไหมนะ เออมันแบบ เดี๋ยวคือแอบอายนิดนึงเพราะว่าแบบคนที่นี่เขาไม่ชินกันไงครับ ก็คือคนทำ YouTube น้อยมากนะครับ มาตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือสิ้นสุด เนี่ยก็คือจุดที่สุด รู้สึกว่าเขาจะต่อกันอีกมั้งนะ คือสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรมีดอกด้วยนี่ โอเค ตอนนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันเลื่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ได้แล้วหายเหนื่อยมาสักพักแล้วครับ เราก็จะเดินไปต่อนะครับ มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตใช่ไหม วัวก็ไปหลายตัวเลย ได้นกอะไรไม่รู้อะเราก็เดินไปคุยไปพลางๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมีรถมา เดี๋ยวตรงนี้ก็คือแบบดูเป็นธรรมชาติมาก นี่ ที่นี่นะครับก็จะเป็นอะไรนะเขื่อนแล้ว แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นที่ไร่ปลูกต้นยางนะครับ วิดีโอของผมก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ ก็คืออยากบอกว่าถ้าผมผิดพลาดอะไรตรงไหนเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปให้ปรับปรุงอะไรยังไงแบบไหนอะไร ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก็ลากันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ